สวัสดีนะครับผมครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับผมวิธีการนะครับเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังนะครับหรือใน G Wallet ของเรานะครับเพื่อเอาไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับผมก็คุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับเพิ่งเคยเติมเงินครั้งแรกหรือเคยเติมแล้วแต่ลืมนะครับหรือไม่รู้วิธีการเติมนะครับผมก็จะมาบอกแบบละเอียดเลยนะครับในแอปเป๋าตังก่อนอื่นนะครับก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาที่แอปเป๋าตังเหมือนผมนะครับก็คือล็อกอินเข้ามาเสร็จก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับหรือถ้าหน้าตาไม่เหมือนกับผมนะครับลองไปหาคำว่าเติมเงินนะครับจะมีเลยครับหลังจากล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับใส่รหัสผ่านเข้ามาจะเจอคำว่าเติมเงินเลยให้เราไปหาปุ่มนั้นนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปครับ พอคลิกเข้ามานะครับเราก็จะเจอนะครับ อ่าเลือกธนาคารที่ต้องการเติมนะครับตรงนี้ เขาก็มีหลายธนาคารให้เราเลือกเลยครับมีเก้าธนาคารนะครับคุณผู้ชมสะดวกธนาคารไหนนะครับลองเลือกธนาคารนั้นนะครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตเลือกเป็นกรุงเทพนะครับ อ่าพอเราเลือกธนาคารเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เขาจะมีขั้นตอนนะครับหรือวิธีการเติมอยู่สามวิธีนะครับวิธีแรกครับคือเติมผ่านแอปหรือ M Banking นะครับผมหรือ Mobile Banking นั่นเองให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้ครับ สังเกตไหมครับเขาจะมีคำว่า G Wallet ไอ ดี นะครับเนี่ยครับคือ อ่าเขาเรียกว่าเป็น ไอ ดี ของเราเองนะครับที่สำคัญมากนะครับคือเราต้องเอา ไอ ดี ตรงเนี้ย ไปเติมเงินในแอป Mobile นะครับหรือ Mobile Banking ของเรานะครับก็ขั้นตอนนะครับก็ให้เราคัดลอกนะครับ ไอ ดี ตรงนี้ครับหรือจดไว้ก็ได้ครับ หรือคัดลอกแล้วก็เอาไปวางไว้คลิปบอร์ดในมือถือของเรานะครับหรือทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถจำ ไอ ดี ตรงนี้ได้นะครับถ้าเราจำได้นะครับต่อมาให้เราเปิดแอปพลิเคชันนะครับผมเช่นผมเปิดแอป Mobile นะครับหรือบัวหลวงนั่นเองนะครับหลังจากล็อกอินเข้าไปที่แอปแล้วนะครับ ให้เราไปยังเมนูเติมเงินครับจากนั้นให้เลือกเติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet นะครับเขาจะมีตัวเลือกตรงนี้ให้นะครับทุกแอปทุกธนาคารนะครับมีหมดเลยนะครับให้ดูดีๆนะครับเจอเมนูนี้แล้วกดเข้าไปครับหลังจากนั้นนะครับเขาจะให้เราใส่รหัส ไอ ดี นะครับหรือทำการนะครับคัดลอกไปวางไว้ก็ได้นะครับใน e-wallet ไอ ดี อะครับ ในช่อง e-wallet ไอ ดี ให้เรากรอกเข้าไปนะครับหลังจากที่เรากรอกเสร็จนะครับให้เรากดเติมเงินนะครับเพียงแค่นี้เองครับเราก็สามารถเติมเงินได้แล้วนะครับก็คือให้เราใส่จำนวนเงินก่อนนะครับ หลังจากที่กรอก e-wallet ไอ ดี เสร็จเราก็ให้เราไปใส่จำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมต่อนะครับหลังจากใส่จำนวนเงินแล้วให้คุณผู้ชมกดเติมเงินได้เลยนะครับเพียงแค่นี้นะครับการเติมเงินเข้า แอปเป๋าตังก็ได้แล้วนะครับวิธีการเติมเงินผ่าน Mobile Banking เนาะนะครับหรืออีกวิธีครับเติมผ่าน คิว อาร์ Code นะครับหรือ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นะครับ ก็ให้เราบันทึก คิว อาร์ Code เนี่ยเอาไว้ในเครื่องของเราเลยนะครับพอบันทึกเสร็จนะครับเราก็นะครับผมเปิดแอปพลิเคชันธนาคารนะครับ ของเรานะครับ แล้วก็ไปยังที่สแกนนะครับ เมนูสแกนหรือสแกนจ่ายนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็กดปุ่มรูปภาพนะครับ ในหน้าสแกนเพื่อเลือก คิว อาร์ Code ในมือถือก็คือ คิว อาร์ Code นั่นเนี่ยครับ แล้วก็สแกนปุ๊บเขาก็จะจ่ายตังค์ให้เราเรียบร้อยก็คือการเติมเงินเข้ามานั่นเองนะครับ เพียงแค่นี้เองครับ สะดวกง่ายครับผม อีกวิธีคือตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ก็คือให้เราไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็วิธีการเติมนะครับไม่ยากครับ ข้อหนึ่งนะครับให้เลือกชำระเงินเติมเงินมือถือนะครับ ถ้าเราไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วเนาะสองนะครับเลือกประเภทบัญชีนะครับสามให้เลือกเติมเงินพร้อมเพย์นะครับสี่ก็ระบุหมายเลข G Wallet นะครับสิบห้าหลักก็คือหมายเลขด้านบนนะครับที่เป็นของเรานะครับ หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะครับ หลังจากนั้นกดยืนยันเพื่อ นะครับทำการเติมเงินนะครับ เพียงแค่นี้เองครับก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเติมผ่านตู้ เอ ที เอ็ม เนาะนะครับ ก็ให้เราดูที่สำคัญนะครับ รหัส ไอ ดี G Wallet สำคัญมากนะครับ ให้คุณผู้ชมจดไว้ดีอ่าให้ดีเลยครับเผื่อเราเอาไปเติมครั้งต่อไปเนาะนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังหรือ G Wallet นั่นเองนะครับ เป็นวิธี อ่าสามวิธีง่ายๆครับ ผมก็ลองนำไปใช้งานกันได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมนะครับ เห็นคลิปวันนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมสอนอะไร หรือติดปัญหาอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปโอได้เลยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ